ไป ว้าวตื่นเต้นตื่นเต้น เออ โอ้โอ้ โหแรงแรงแรงเกินเราอยู่ที่ไหน ฮะ โอ้โห จิตตุตุ ไอสัตว์ checkpoint อยู่ไหนวะเนี่ย เอาล้อเล่นแม่งแน่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้อยากอยากกิน โอ้โหอะไรแค่นี้ มีน What do you mean จะเจออะไรที่มันแบบตึงๆแน่เลย เฮ้ย อะไรอีก เปิดก่อนได้เปรียบ แมมมอสอะ What แทงกูด้วย เออ โอ้ ต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่ๆ โอ้โห โอ้ย โอ้โคตรเท่ โอ้โห โอ้โหโคตรเท่ หรือธนูไม่ work ผมเครียดเลยผมนี่เครียดเลย ไอ้เครียดตัวเครียดนี่เหรอ โอ้โห เออ จะ จิกโจ้ จิกโจ้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเป็นโซนิกเป็นเม่นอะไม่ใช่เม่นเป็นจิกโจ้ โอ้โห โอ้เดี๋ยวมีพี่ใหญ่จิกโจ้ เป็นจิกโจ้นะ โอ้ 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 โอ้เดี๋ยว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 ใส่มาอะไรใส่อะไรมาบ้างเนี่ยโหดเกิน โอ้ดูท่ามันไม่ออกอะ วัด วัด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่บอสไม่ใช่เหรอ วัดโอ้โห โอ้โห มา เฮ้ยบอกนั้นนี่คือบูมเซตบอสเดี๋ยวร้องเลยนะ โอ้ย เชี่ยกัดกันไม่เคยทัดเออ อ่า เดี๋ยวจังหวะนี้จังหวะนี้แหละเออแทงไปที่นี่เออ ตาย ตายหรือยังยังไม่ตายอีก ตายยังตายแล้ว ทำกระจายมึงทำกระจาย เฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่ อ่าเจอหน่อย เอาเออไปไหนเฮ้ย ไปไหน อู้เอ้า โดนบูลลี่เหมือนเดิมเนี่ยโอ้โห ไหนเหลือเกิน มีแต่อะไรแปลกๆ ไอ้หนุ่มนั่น ไปเลยเออเอออู้คนอะไร เออ อ๋อน่าจะเป็นเก็บชาร์จมาเออเออเอออะไร เออเออโอ้โหคนแรง หมดแล้ว มาลุ้นกันตรงนี้ อะไร คือลานบอสเหรอ มาตัวอะไรตัวอะไรก็มา เชี่ยจระเข้โครโครตีโลอู้ เออ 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 อะ ยังไม่หมดอีก โอ้โห โอ้ยมันอีกนิดเดียว เอ้ย อะฮะ แต่กูได้เห็นว่าจะเต็มดวงอันเดียวอะนะ อ๋อทำไมถึงมีหุ่นติ๊กอยู่ตรงนี้ อันนี้อะไรกินเฮา ไข่วะน่ะ อืมเจ้าของสวนสัตว์เขาก็รสนิยมดีนะ ดูดี ขายาวสูงเออเออเออ แล้ววิ่งโอ้ อ๋อ เข้าใจทำไมดีไซน์แบบนี้ กันนี่ด้วย ดีไซน์มาแบบใช้ขาเป็นอาวุธ เออโอเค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  ปัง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  เออ ไอ้หนุ่มนี่อีกแล้วเหรอ เออ รู้รู้ตีบอสใหญ่มาแล้ว สบาย สบายฮึบฮึบฮึบโอ้ยเชี่ยอ่า fuck fuck โอ้บินได้ชัวร์ฮะสาวสวยฮะฮะตัวเทเลอร์ปะ
I was told that murderous puppet had come to call on me.
โอ้โอ
So who is this handsome guest standing before me?
้ โอ้ my god my god โอ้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 อืมอืม ฟิสิกส์อืม
It matters not.
ฟิสิกส์ฟิสิกส์ฮะฮะโอ้โคตรเท่
You belong to me now.
จะบอกได้จะบอกจะบอกได้จะลุม
You're not the puppet I was expecting.
แม่มันนุ่มๆมาโอ้แดงไปว่าตีสีแดงแปลว่าตี
Weep in despair, tremble in fear. You will make a fine adornment for my room, don't you think?
เวอร์เวอร์จัด เวอร์จัด เวอร์จัด
You will make a fine adornment.
อ่าหุ่นเจหุ่นเจล่วงเจล่วงแล้วนะหุ่นเจล่วงแล้ว
You dare destroy my sublime creation.
What อย่าเจอย่าทำอย่างนี้เอ้าโอ้โหแล้วทำไมถึงเป็นล็อก
And you shall serve me for...
เป้า หุ่นน่ะ
You're not the puppet I was expecting. Who are you?
โอ้ยเอาแล้ว
Why must you, the legendary Stalker, impede my work and get in my way?
โอ้โห
Don't you know how foolish it is to impede the path of the alchemist?
แทงแทง แทง
You dare destroy my sublime creation.
ไม่ติดไฟอะ
You impudent little puppy, to push me this far.
แทงมา ฮึบ ชิบหาย มันจะจับ
None who enter this greenhouse may leave with their lives.
ไม่มีอะไร จับได้สักที โอ้
Weep in despair, tremble in fear, scream for my pleasure.
เออ
I had no rival beyond Leia.
แลกกัน แลกกัน